สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยทรงเปิดศูนย์ปฏิบัติการดาราศาสตร์และท้องฟ้าจำลองนวมินทร์เชษฐภคินีโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยเป็นแห่งแรกของโรงเรียนในประเทศไทยสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อยกระดับมาตรฐานทางการศึกษาทางด้านดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ให้ทัดเทียมสากลและเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนในโครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการท้องฟ้าจำลองมีส่วนจัดแสดงนิทรรศการผลงานที่ใช้เทคโนโลยีระบบสัมผัสแสดงพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมถึงมุมความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ด้วยสื่อมัลติมีเดียที่สำคัญคือส่วนแสดงท้องฟ้าจำลองมีโดมท้องฟ้าจำลองเสมือนจริงเส้นผ่าศูนย์กลาง แปด เมตรจุผู้ชมได้ สามสิบห้า ที่นั่งมีเครื่องฉายดาวระบบดิจิทัลแสดงดาวบนท้องฟ้าได้มากกว่า หนึ่งแสน ดวงแสดงปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ได้ครบถ้วนย่อขยายท้องฟ้าแสดงดาวกระพริบแสดงภาพเนบิวลากำหนดท้องฟ้าเสมือนจริงได้ทั้งอดีตและอนาคต โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาได้รับการจัดตั้งให้เป็นศูนย์สอวนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยพี่เลี้ยงอบรมนักเรียนในเขตพื้นที่บริการกรุงเทพมหานครภาคกลางและภาคตะวันออกเพื่อพัฒนานักเรียนสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายนินนาถชัยธีรพิญโยรองประธานกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนำนายโชอิชิโร่โตโยดะประธานกิตติมศักดิ์บริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่นและคณะผู้บริหารของบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปโรงเรียนร่มเกล้าปราจีนบุรีบ้านทับลานตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีส่งเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวและพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิพอสวพร้อมพระราชทานเข็มเครื่องหมายและเข็มพระนามาภิไธยสวแก่คณะกรรมการและอาสาสมัครพอสวรวมถึงพระราชทานสิ่งของและยาตำราหลวงแก่นักเรียนและราษฎรบ้านทับลาน จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จบ้านทับลานมีราษฎร หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คนมีอาชีพเกษตรกรรมเมื่อเจ็บป่วยจะไปรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับลานห่างจากหมู่บ้าน หนึ่ง กิโลเมตรและที่โรงพยาบาลนาดีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งนี้มีผู้ป่วยโรคทั่วไปรับบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนและทันตกรรม สามสิบหก คนโอกาสนี้ทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้าที่เป็นโรคลำไส้ใหญ่อักเสบโรคนิ้วมือและข้อมือทั้งสองข้างผิดปกติโรคตาข้างขวาเป็นต้อหินแต่กำเนิดและโรคพัฒนาการช้ากับโรคลิ้นหัวใจรั่วรวมสี่คนหลังจากทรงมีพระปฏิสันถานถึงอาการเจ็บป่วยแล้วโปรดให้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลส่วนกลางอาทิสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีและโรงพยาบาลศิริราชพร้อมพระราชทานเงินเป็นค่าเดินทางสร้างความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณแก่ผู้ป่วยและญาติเป็นอย่างยิ่ง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จังหวัดปราจีนบุรีเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ ยี่สิบห้า มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม พร้อมให้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปตรวจรักษาราษฎรในถิ่นทุรกันดารอย่างต่อเนื่องและทั่วถึงเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางและราษฎรปลอดภัยจากโรคร้าย ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้คณะกรรมการอนุกรรมการและอาสาสมัครพอสวประจำจังหวัดปราจีนบุรีเฝ้าและมีพระดำรัสถึงการนำความรู้ความสามารถที่มีมาประกอบอาชีพรวมทั้งนำไปช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติ
สวจังหวัดปราจีนข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานอนุญาตขอพระราชทาน อนุญาต
ซึ่ง การที่คนต่างอาชีพ กัน มารวมตัวกัน และทำประโยชน์ อย่างที่ชาวพอสวทำนี้ ถือว่า เป็นที่น่ายกย่อง เป็นที่น่าชื่นชมยินดี เป็นตัวอย่างที่ดี ของความสามัคคี เป็นตัวอย่างที่ดี ของการประพฤติตัว ของราษฎรไทย ว่าในเมื่อเรา มีความรู้ ความสามารถ เราก็ต้องอุทิศตน เพื่อ ประชาชน ที่ด้อยโอกาสกว่า
วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรักษ์พระวรชายา เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสัญลักษณ์แห่งครอบครัวตากฟ้า ตำบลตากฟ้า อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงประเคนพัดรองเที่ยวระลึกแด่พระสงฆ์ทรงศีลทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ศูนย์สามวัยสารสัญลักษณ์แห่งครอบครัวตากฟ้าเป็นแห่งที่ สี่สิบ เป็นศูนย์กลางพัฒนาคุณภาพชีวิต เน้นความต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นวงจรทุกช่วง จัดกิจกรรมตามแนวคิดพระราชทาน เช่นกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมนันทนาการ และกิจกรรมตามความต้องการของชุมชน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนสามวัยพร้อมทั้งจัดฝึกอบรมเสริมทักษะด้านอาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมายในตำบลตากฟ้าและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันของบุคคลทุกช่วงวัย นำไปสู่ความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวชุมชนและสังคม ปัจจุบันมีสมาชิก แปดร้อยสี่สิบสอง คน ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ อาทิ คลินิกรักดรุณที่ให้คำปรึกษาแนะนำวิธีตรวจสุขภาพ กิจกรรมสารไสยรักครอบครัวอบอุ่น ที่ศูนย์สามวัยร่วมกับโรงพยาบาลและชมรมแม่บ้านสายรักแห่งครอบครัวในพื้นที่จัดขึ้น เพื่อช่วยวางแผนและป้องกันให้กับหญิงตั้งครรภ์และสามี เตรียมความพร้อมร่วมกันดูแลมารดาและทารกในครรภ์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี กิจกรรมดนตรีจิตอาสาพาสังคมสุขสันต์โดยเยาวชนเล่นดนตรีไทยประกอบการร้องคำกลอนบรรยายเกี่ยวกับการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้พิการกิจกรรมสารเยรักถักแมลง นำเสนอการถักสานผีเสื้อสัตว์และแมลงต่างๆของผู้สูงอายุ โดยมีผู้ใหญ่เด็กและเยาวชนเข้าร่วมเรียนรู้และฝึกหัดด้วย จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ